ช่องเก้าภูมิใจเสนอ
เก้าสิ่งเก้าอย่างเก้าคำถามที่คุณอยากรู้ว่าหูเราชวนให้คุณได้มาดูว่าคนที่คุณชื่นชมเพื่อนจนแทบตายตัวตนแท้จริงเขานั้นเป็นเช่นไร เก้าสิ่งเก้าอย่างเก้าคำถามที่คุณต้องรู้ว่าหูเราชวนให้คุณได้มาดูเรื่องราวมากมาย ดูที่ไหน เป็นในสยาม
สนับสนุนโดย Toyota New Yaris โซดาช้าง
สวัสดีคุณผู้ชมนะคะอ้อมสุนิสาสุขบุญสังค่ะจากนี้ไปนะคะในทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์เรามีนัดกันที่นี่นะคะกับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรากับนายณสยาม9อย่าง9คำถามในทุกย่างก้าวของคนพิเศษของเราค่ะ ผู้ชายคนนี้เป็นน้องชายคนเล็กของพี่ชายสองคนพูดพาป๊าบเจอฟาดร้องไห้ตลอดติดแม่นะคะแต่ว่าก็สนิทกับพ่อไม่สานฝันที่อยากเป็นกัปตันเพราะว่ากลัวตกมาตายแต่สุดท้ายเริ่มต้นธุรกิจตั้งแต่อายุ16ทั้งที่ตกเลขนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะไม่ใช่เรื่องที่แย่ของเขาเลยค่ะทั้งหมดนี้กลับกลายเป็นอีกมุมหนึ่งที่หล่อหลอมเขาทำให้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จเรื่องราวจะเป็นยังไงจากผู้ชายคนหนึ่งที่สอบเลขได้3เต็ม30เดี๋ยวเราไปติดตามกันกับแขกรับเชิญของเราค่ะ
และแขกรับเชิญคนแรกของเราก็คือเขาคนนี้ครับ คุณกรณ์ ณรงค์เดชทายาท KPN นั่นเองครับ หรือจะเป็นคุณกรณ์ ณรงค์เดชหัวหน้าเชฟอาหารญี่ปุ่นแห่งร้านคาโกโนย่ากันแน่ล่ะครับเนี่ย
สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
นี่คือแขกรับเชิญของเราค่ะคุณผู้ชมแขกรับเชิญคนแรกนะคะคุณกรณ์ ณรงค์เดช
ครับ
นะคะอาจจะขออนุญาตให้เรียกน้องกรณ์ได้ไหมคะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
ปกติแล้วเนี่ยเราจะรู้จักกรณ์ในแง่ของผู้บริหาร KPN
ใช่วันนี้งงเลยใช่ไหมครับ
ตอนที่เขาบอกว่าพี่อ้อมขับรถมาเรื่อยแล้วก็ให้มาทองหล่อให้ KPN เขารู้อยู่พระราม 9กะไปเก๊กสวยๆอยู่พระราม 9เลย แล้วนัดเอามาที่นี่เพื่อ
วันนี้จะชวนพี่อ้อมมาชิมครับอันนี้เป็นธุรกิจใหม่ของที่บ้านครับก็เป็นแบบร้านอาหารเป็นแบบว่าชาบูชาบูไคเซกิซึ่งตอนนี้เราเปิดมาได้ประมาณ4 เดือนแล้วอยู่ที่ Marketplace ทองหล่อครับ
ทำไมถึงเลือกทำธุรกิจอันนี้
จริงๆอันนี้เป็นเรื่องบังเอิญมากเลยครับคือแบบว่าผมกับที่บ้านเนี่ยไปเที่ยวแบบว่าญี่ปุ่นแล้วก็แบบว่าเฮ้ยแบบอร่อยมากขึ้นรถก็คุยกันเลยเอ้ยแบบถ้าแบบอยู่เมืองไทยได้ทานทุกวันก็คงดีนะอะไรเงี้ยก็เลยนั่นแหละครับจุดประกายว่าเออหรือว่าเราจะเอาเข้ามาเปิดไหม
คิดแค่นั้นน่ะเหรอ คือจะเปิดอะไรสักอย่างเนี่ย คิดก็ดีเนาะมันไม่ต้องเสียค่าเครื่องบินไปกินทุกวัน
ใช่
แล้วก็เอามาเปิดเลย
ใช่ ใช่
แล้วติดต่อเขาก็ยอมเปิดง่ายๆ
ก็คุยไปคุยมาบอกว่าเขาก็บอกแบบว่าสนใจเมืองไทยเหมือนกันอะไรมันทุกอย่างมันแบบบรรจบพอดีอะไรเงี้ยครับ
ทุกอย่างเป็นเรื่องพอดีมาก
ใช่ครับ
นะคะคือรายการของเราเนี่ยนะคะอ้อมบอกคุณผู้ชมว่าเราจะเจอกันทุกๆวันหยุดนักขัตฤกษ์ใช่ไหมและเป็นรายการที่9คำถาม
ครับ ครับ
กับ9อย่างที่ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยมาถึงวันนี้ได้
ครับ
อย่างน้องกรณ์เนี่ยนะคะถ้าเราจะมีอะไรสัก9อย่างเราจะ แบ่งเป็นหมวดหมวดได้สักกี่หมวดคะที่ทำให้กรณ์มาถึงวันนี้
ถ้าผมนึกตอนนี้ถ้าแบ่งหมวดหมวดก็คือเอาง่ายๆก็คงแบบ3หมวดอย่างละ3อย่างก็แล้วกันนะครับอันแรกก็คงเป็นเรื่องของแบบคนที่เป็นไอดอลของผมนะครับแล้วก็อันที่2ก็น่าจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
passion หรือแบบว่าแบบสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารักที่มันเป็นแบบแรงผลักดันให้เราแบบทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยนะครับแล้วอันสุดท้ายก็คงจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
inspiration หรือแรงบันดาลใจ
นะคะ
คือจริงๆ passion เนี่ยถ้าให้ผมนึกถึง passion สิ่งแรกๆสำหรับผมเลยก็อาจจะเป็นเรื่องของอาหารคือเป็นคนแบบเรื่องใหญ่มากในการกิน
จริงเหรอ
จริง
แต่ตัวเล็ก
คืออาหารเช้าผมทุกวันนี้มันจะเป็นแบบข้าวหมูแดงข้าวขาหมูแบบสปาเกตตีคือผมเป็นคนทานหนักมากทุกมื้อ
ทานหนัก ซึ่งแต่อ้อมจะบอกว่านี่เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะตามหลักโภชนาการก่อนเคยได้ยินใช่ป่ะ
ใช่ ครับ ครับ
ว่าอาหารมื้อแรกอ่ะ
อืม
ต้องเป็น
อืม
มื้อที่สมบูรณ์ที่สุด
อืมสมมติที่สุด
และมื้อที่น้อยที่สุดควรจะเป็นมื้อเย็น
ไม่เอาเย็นก็ไม่นอน แต่ผมไม่เป็นคนไม่ทำกับข้าวเลยนะทำอาหาร
<laughs> กับข้าวก็ไม่ทำ
ทำไม่เป็นแต่แบบคือแบบเรื่องกินนะเรื่องใหญ่ครับใช่
แสดงว่า passion อย่างแรกเนี่ยคือแรงผลักดันทุกอย่างต้องมีอาหารเป็นส่วนประกอบคือ
ใช่ใช่ ใช่
ถ้าไม่มีอาหารกองทัพเดินด้วยท้องสมองไม่แล่น
ใช่ใช่แล้วเขาชอบทานอร่อยแบบว่าคือแบบถ้าไม่อร่อยไม่ทานเปลืองท้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
นั่น concept นี้คือไม่อร่อยไม่ทานเปลืองท้องและสิ่งที่เอามาวางให้พี่อ้อมเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยอันนี้มีอะไรพิเศษป่ะคะ
ใช่ ใช่ครับ อันนี้ก็คือจะขึ้นชื่อของที่นี่นะครับก็จะเป็นแบบว่าสุกี้ยากินะครับแล้วก็แบบว่าชาบูนะครับคือเนื้อที่เนี่ยจะพิเศษนิดนึงคือว่า ร้านคาโกโนย่าเนี่ยคือเขามี70สาขาที่ญี่ปุ่นใช่ไหมครับเพราะนั้นเขาจะมีฟาร์มที่แบบเลี้ยงวัวของเขาเอง
ค่ะ คือเป็นวัวยี่ห้อคาโกโนย่าเหรอ
วัวและคือวัวเนี่ยคือเนื้อเนี่ยจะไม่ส่งที่อื่นนอกจากร้านของเขาอะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบวัวพิเศษเนื้อพิเศษต้องชิมเองถ้าพูดเดี๋ยวหาว่าโมครับและอีกอันหนึ่งก็คือแบบ
เป็น เมนูของร้าน
ที่ดังของเขาคือเขาจะเป็นแบบไคเซกิไคเซกิคือเป็นอาหารชาววังของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าราคาชาวบ้านสบายใจครับ
ค่ะ อ๋อราคาทานได้
ใช่ครับ
ใครๆก็ทานได้นะคะมาเมื่อกี้เราพูดเรื่องอาหารซึ่ง
ใช่ครับ
ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีผลมากกับกร
ใช่ครับ
แต่ฟังดูแล้วมีค่ะถ้าคนเราถึงขั้นจะต้องตื่นมาแล้วต้องกินแล้วมื้อสุดท้ายก็กินมื้อไหนก็ต้องกินแล้วถ้าไม่อิ่มและฟังก์ชันไม่ได้เนี่ยแสดงว่ามีผลมาก
ใช่ มีผลมาก
และเมื่อกี้พูดถึงครอบครัวครอบครัวมีผลเป็นอันดับสองไหมคะ
ครับ โอมากครับคือแบบว่าคือเพื่อนสนิทจะรู้เลยว่าแบบว่าแบบเป็นคนสนิทครอบครัวมากจริงๆไม่ค่อยมีเพื่อนนะครับเพราะว่าเป็นเพื่อนกับพี่น้องตัวเองเลย <laughs> จะไม่ค่อยมีเพื่อนเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ฟังดูดีนะอย่างน้อยยังมีเพื่อน
ใช่ ใช่
เป็นพี่น้องตัวเองไง
ใช่
อันนี้เป็นคนไม่มีเพื่อนเหมือนกันค่ะประโยคเริ่มต้นคล้ายกันเป็นคนไม่มีเพื่อนและก็ไม่มีเพื่อนเป็นพี่น้องตัวเองแย่กว่าเล่นคนเดียวกับเป็นคนเพ้อ
ครับคือจะสนิทกับครอบครัวมากอะไรเงี้ยมาก
มาก เป็นน้องชายคนเล็ก
น้องชายคนเล็กฮะ
แต่สนิทกับพี่ชาย ห่างกันเยอะไหมคะ
ตอนนี้สนิทมากห่างกันเยอะห่างกับพี่คนโต8ปีคนที่2 5ปีแต่ตอนเด็กๆไม่ชอบกันนะครับแบบคือแบบว่าผมห่างกับเขาเยอะไงตอนเด็กผมก็จะแบบตัวจิ๋วๆตัวเล็กๆก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบว่ากำลังต่อเติมบ้านแล้วก็มานอนต้องนอนห้องเดียวกันถูกแกล้งร้องไห้แบบเป็นเวลาทุกวันได้1ปีเต็มๆเลย
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ 1 ปีถูกแกล้งทุกวัน
ถูกแกล้งทุกวัน
ถามจริงๆมีช่วงที่แบบไม่เอาแล้วเว้ยพี่คนนี้ไม่ใช่พี่ผม
ใช่ใช่ตอนเด็กๆอยากมีพี่สาวมากไงเพราะคิดว่าแบบพี่สาวจะแบบแบบ
มีไหม
protect คุ้มครองเราช่วยเราอะไรช่วงปีหนึ่งที่ถูกแกล้งเนี่ยมีอยู่คืนนึงเขาทะเลาะกันเองเขาต่อยกันโอ้มีความสุขมาก
ไม่น่าเชื่อว่าเป็นคนแบบนี้เลยนะเนี่ย แต่ให้เห็นดูแบบว่าหน้าตาเรียบร้อยแอบมีความสุขที่พี่ตีกัน
แบบ สะใจมากครับ
มันถึงแบบว่าเขาเรียกว่าถามเขาบ้างเนี่ยเขาจะได้รู้สึก
ใช่ใช่ใช่แต่พอ
แต่หลังจากนั้น
ใช่แล้วสุดท้ายผมว่าแบบครอบครัวไงก็คือคนที่หวังดีกับเราที่สุดอยู่แล้วมันจะไม่มีใครหวังดีกับเราไปกับครอบครัวเราอยู่แล้วเนอะ
งั้นถ้าเกิดอ้อมจะถามอีกหนึ่งข้อ
ครับ
ว่าไอแรงขับเคลื่อนแรงผลักดันต่างๆเนี่ย
อืม
นอกจากครอบครัวนอกจากอาหารแล้วมีอะไรอีกป่ะคะ
ครับ จริงๆคือผมเป็นคนชอบแบบพวกเทคโนโลยีพวกอะไรอย่างเงี้ยครับแต่คือเป็นคนไฮเทคที่
อ่าฮะ
low tech พูดอาจจะงงนะพี่อ้อมคือแบบว่ากล้องซื้อมาอย่างเงี้ยก็คือแบบมันปรับได้หลายอย่างมากแต่คือซื้อมาก็คือกด
อ่าฮะ
on แล้วก็ถ่ายเท่านั้นแล้วก็จบ
โทรศัพท์มีใช้สมาร์ทโฟนไหมครับ
สมาร์ทโฟนครับ
แนะนำไม่ใช่แค่โทรเข้าโทรออกไหม
ถูกต้องครับ
แต่เข้าใจนะครับคนเราบางทีมันเป็นเรื่องของเขาเรียกอะไร เราต้องทันสมัย
ใช่
คือเราต้องรู้ว่าอะไรที่ดีอะไรที่ใช่อันนี้เรามีจริงแต่มันไม่ได้แปลว่าเราจะต้อง
ครับ
เราอาจจะไม่ใช่ความถนัดกับการเล่นกับมันทั้งหมดใช่ไหมคะอ๋อ
ครับ ใช่ใช่แต่อยากจะเข้าใจว่าตัวเองไฮเทคไง
ซึ่งเข้าใจผิดปะ
ก็ถูก
เขาเรียกทันสมัยไหม
ทันสมัยครึ่งหนึ่งนะอย่างน้อยแบบว่า
แต่ว่า
รู้นู่นรู้นี่นะครับ
แต่ถามว่าอ้อมเข้าใจอ้อมเข้าใจเพราะอะไรรู้ป่ะอ้อมเคยเป็นอย่างก่อน
ก็แบบสมมติตอน iPhone ออกมาใหม่ๆผมถือไปแบบโอ้แบบเพื่อนลูกน้องก็บอกว่าโอ้ยแบบเนี้ยมีแอปเนี้ยเออทำไม่เป็นเอาไปโหลดให้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ไม่น่าเชื่อหน้าตาดูทันสมัยแล้ววัยรุ่นเขาไม่ทำให้เราผิดหวังเลยจริงๆค่ะคุณผู้ชมแล้วตอนนี้มันเริ่มเดือดยังคะ
มันเริ่มเดือดแล้วครับ
คือมันหอมนะอ้อมว่ามันน่าสนใจอ้อมควรจะต้องทานกับมันยังไงคะต้องเป็นถ้วย
คืออันนึงนะครับถ้าแบบว่าเป็นสุกี้ญี่ปุ่นจริงๆเนี่ยคือแบบว่าเขาจะแบบว่าสมมุติว่าเนื้อจุ่มในนี้จนสุกแล้วเขาจะมาชุบไข่แต่แบบคนไทยเราสามารถจะเอาไข่เทลงใช่ครับ
ค่ะ ทุบไข่ แล้วก็เคลือบ เอาไข่ลงไป แล้วนี่คือกินสไตล์ญี่ปุ่นหรือกินสไตล์ไหนก็ได้ที่นี่
กินสไตล์สะดวกเลยครับ
เอาสะดวกสไตล์ใช่ไหมคะ นะคะเราก็ได้รู้แล้วว่า ทั้งหมด3เรื่องนี้ในเรื่องของ passion ได้แล้ว
ครับ
มันก็น่าจะเป็น passion น่าจะเป็นเรื่องอาหารแล้วค่ะตอนนี้นะคะถ้าเกิดว่ากลิ่นมันจะเข้ามาและสายตามันจะเห็นขนาดนี้เนี่ยอ่ะกินตอนนี้เสร็จแล้วตอนเย็นเราเจอกันแต่ว่าตอนนี้ขอโฆษณาแป๊บหนึ่งแล้วอ้อมขอกินก่อนอ้อมขอไปจัดการ กำจัดวัวออกจากโลกแป๊บหนึ่ง
ดูที่ไหน นายอาสยาม
กลับมาที่ โต๊ะอาหารนะคะไม่อยากจะบอกเลยว่าน่ามากินกันแล้วเกิน แต่ถ้าใครไม่กินเนื้อก็กินอย่างอื่นได้
ก็มีหมูครับ
มีหมูใช่ไหมคะเราก็ทำแบบนี้ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ ได้เหมือนกันครับ
อันนี้หมูที่ประเทศอะไรคะ
อันนี้หมูเอสเพียวครับ
หมูเอสอันนี้ไม่ใช่หมูที่ต้องไปแบกมาจากออสเตรเลียนะคะอันนี้โอเค
ใช่ครับ ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
อย่างนั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อ
ได้ครับ
เรื่องอาหารไปแล้วเป็นเจ้าของร้านอาหารเป็นเพราะว่ามันมีความเกี่ยวพันกับอาหาร
ครับ
ถ้าเราพูดถึงกรอ้อมยอมรับว่าภาพที่อ้อมรู้จักเนี่ย ที่เห็นข่าวมา สิ่งที่อ้อมเห็นคือตอนนี้เป็นธุรกิจเกี่ยวกับพวกที่ดิน
ครับ
ไอ้พวกอสังหาริมทรัพย์ใช่ไหมฮะแล้วก็มี KPN น่ะที่โดดเด่น
ครับ
ชอบร้องเพลงเหรอคะ
เป็นคนร้องเพลงไม่ได้เลย
จริงเหรอ
จริงๆครับ
เฮ้ยไม่ได้คนเราเนี่ยเรามีเวทีประกวดแม่คือคุณหญิงพรทิพย์
คุณแม่ก็ร้องไม่ได้หรอกทางบ้านนี่มีร้องได้คนเดียวคือคุณพ่อครับ
อย่างนี้ อ้าวแต่คุณพ่อไม่เคยมาออกหน้าฮ่าฮาประกวดเลยนะ
ไม่เคยแต่พ่อเนี่ยคือแบบทุกครั้งเวลามีงานที่บ้านเนี่ยคือแบบคุณพ่อจะเป็นแบบที่เชิดหน้าชูตาของวงตระกูลมากเวลาต้องขึ้นไปร้องเพลง
แสดงว่าไอ้สิ่งที่อ้อมบอกคุณผู้ชมไปตอนต้นว่า
ครับ
ติดแม่
อืม
สนิทกับพ่อมันมีผลกับชีวิตไหมคะ
นะ เขามีผลนะคือทุกอย่างแบบว่ามันจะแบบเกิดขึ้นรอบๆแบบพ่อแม่พี่น้องเนี่ยตลอดเวลา
อ่ะงั้นถ้าคนจะมีผล
ครับ
คนที่มีผลกับกรและเป็นต้นแบบของกรจะใช่คนคุณพ่อคุณแม่ไหมคะ
อ๋อแน่นอนก็คุณพ่อแม่อันดับต้นๆเลยใช่ครับใช่ครับ
ใช่เลย เป็นอันดับต้นเลยอ่ะ จะถ้าต้นที่สุดถ้าเราจะคิดสัก3 คน
ครับ
คนต้นแบบในชีวิตเป็นใครคะ
ก็คนแรกก็คงพูดถึงคุณแม่ก่อนนะคืออันนี้ผมต้องให้เครดิตคุณแม่เลยว่า
ค่ะ
วิธีเลี้ยงลูกนี่คือแบบสุดยอดจริงๆคือแบบที่บ้านจะเลี้ยงแบบเพื่อนคือให้คิดเองอะไรเงี้ยคือแบบว่าตั้งแต่เรื่องเรียนว่าจะเรียนสาขาอะไรคณะอะไรโตขึ้นมาทำงานอะไรคือแบบว่าพ่อแม่จะบอกว่าถ้าเป็นพ่อแม่จะเลือกแบบนี้แต่สุดท้ายก็แล้วแต่เราซึ่งผมก็ไม่เคยเชื่อเลย
อือฮึ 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 อ๋อ ดีค่ะมาคือเอาว่าเป็นวิธีที่โอเคนะ
ครับ
คือถ้าเป็นพ่อแม่จะยกตัวอย่างให้ฟังว่าถ้าเป็นท่านจะอยู่ในสภาวะนั้นจะเลือกอะไร
ครับ ใช่ ใช่
แต่ก็ไม่ปิดกั้น
ใช่ไม่แบบให้ลองผิดลองถูกเองอะไรเงี้ยครับ
ว่าลูกจะเลือกอะไรก็ได้ นั่นคือคุณแม่
ผมอยู่เมืองนอก6 ปีนะพี่อ้อม
ค่ะ
ไม่มีวันไหนใน6 ปีที่คุณแม่ไม่เคยโทรมาแล้วเป็นอย่างนี้กับลูกทุกคนลูกทั้ง3 คนเนี่ยไปเรียนเมืองนอกคือโทรหาทุกวันบางวันเกิน2
เอ๊ะ
ครั้งด้วย
มีลูก3 คนเรียนประเทศเดียวกันปะคะ
ใช่ คนละประเทศเลยครับ
คนละประเทศแม่โทรตามกันทุกวัน
โทรกันทุกวันสมัยนั้นยังไม่มีแบบว่าสกายสเกยอะไรนะ
ไม่มีไอ้ สกายไม่มีไอ้00 อะไรถูกๆไม่มีนาทีละ40
ไม่มีไม่มีไม่มี ใช่
แม่โทรนานนะ
โทรนะแล้วคุยนานนะคุยแบบว่าเป็นชั่วโมง
เขาก็รักของเขาแล้วเขาไม่ได้ทำอย่างนี้กับเราคนเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่กับลูกทุกคนครับ
กับลูกทุกคนมันเลยเป็นความสนิทที่มันส่งผลไปกับ
ใช่ ใช
เรากับลูกน้องกับเพื่อนเราด้วยป่ะคะ
่ ใช่แล้วพอเป็นอย่างนี้คือแบบว่ากลายเป็นว่าเรามีอะไรเราก็อยากจะเล่าให้พ่อแม่ฟังคือเลี้ยงมาแบบว่าทำอะไรให้บอกหมดคืออย่างตอนผมไปเรียนเมืองนอกเนี่ยก็จะมีช่วงแบบช่วงเที่ยวแหละโอ้โหช่วงวัยรุ่นโอ้โหสนุกสนานออกวันศุกร์กับวันอาทิตย์อะไรเงี้ย
อือฮึ อือฮะ อือ
แม่แบบโทรมาอะไรเงี้ยบอกว่าหรือผมโทรไปอะไรเงี้ยว่าโอ้ว่าทำไมตื่นเช้าจังวันนี้บอกอ๋อยังไม่ได้นอนเลยครับ
อือฮะ อืม
ซึ่งแบบบอกก็รับได้ก็บอกเลยดีกว่าผมว่าเนาะ
จริงค่ะอ้อมว่านี่เป็นวิธีการเลี้ยงลูกที่ดีนะคะแต่การที่จะให้แม่เข้าใจเราได้แบบนี้เราเองก็ต้องลงทุนที่จะทำด้วยว่าคุยกับเขาทุกวันทุกวันอย่าห่างกันไปใช่ไหมคะแล้วคุณพ่อล่ะคะ
อืม ใช่ ใช่ครับ คุณพ่อต้องเล่าก่อนเลยว่าก่อนหน้านี้คุณพ่อจะเป็นคนที่แบบถามคำตอบคำสมเชื่อว่าเป็นแบบ character ของพ่อทุกๆคนทั่วไปจะเป็นแบบว่าแบบถามคำตอบคำอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าก็จะไม่ค่อยคุยกับลูกเยอะแต่คือเราก็สนิทกันนะฮะแต่ก็คือก็ในแบบของคุณพ่ออะไรเงี้ยจนจุดเปลี่ยนเมื่อคือประมาณแบบ15
อ่าฮะ อ่าฮะ
ปีที่แล้วตอนนั้นคุณพ่อคือแบบป่วยเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากแล้วคือแบบก็คืออาการหนักแล้วล่ะตอนนั้นฮะแล้วก็แบบว่าแม่ก็เลยตัดสินใจแบบพาไปรักษาที่อเมริกาแล้วเป็นช่วงที่แบบ อยู่ด้วยกันแบบจริงๆแบบพอมันถึงช่วงแบบวิกฤตเงี้ยมันแบบทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปก็คือเป็นพอตอนนี้รักษาหาย100%พอคุณพ่อหายปุ๊บคุณพ่อก็คือเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยคุยกับลูกตลอดเวลาเดี๋ยวนี้
คืออ้อมว่าวิกฤตตอนนั้นมันสอนอะไรหลายๆอย่างนะคะมันสอนทั้งเราสอนทั้งคนในครอบครัวแล้วก็สอนเจ้าตัวด้วยว่า
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ใช่
เวลาเป็นสิ่งมีค่าและความใกล้ชิดสนิทสนมมันเป็นสิ่งสำคัญนะคะมันก็หล่อหลอมกันได้เหมือนกันนี่คือบุคคลในครอบครัวที่มีเขาเรียกว่ามีอิทธิพลเป็นต้นแบบของกรทั้งสองคนนะคะแล้วมีคนนอกไหมคะ
ใช่ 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 ครับ ก็มีคนนอกนะครับก็จริงๆคือผมชื่นชมคุณไซมอนคาเวลที่เป็นกรรมการไอ้อเมริกันไอดอลสมัยก่อนนะฮะ
อ่าฮะ
แล้วผมเคยไปอ่านสัมภาษณ์คนนี้แล้วเขาเคยพูดบอกว่าแบบคือในโลกเราเนี่ยมีคนไปกี่สิบล้านคนไม่รู้อะไรเงี้ยคือเวลาเราจะทำอะไรมันจะเป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัวเนี่ยคือถ้าเราชอบในสิ่งที่เราจะทำเนี่ยอย่างน้อยมันต้องมี10
อ่าฮะ
กว่าล้านคนในโลกนี่แหละที่ชอบเหมือนเราเพราะนั้นคือแบบเหมือนให้เชื่อในสัญชาตญาณตัวเองใช่
อือฮึ สัญชาตญาณ คือสัญชาตญาณมันบอกอะไร
ใช่
เราก็ต้องลองทำแต่เราต้องจับสัญชาตญาณของเราให้แม่นใช่ไหมคะแบบไม่เข้าข้างตัวเองแล้วคนเรามันจะเป็นนะสัญชาตญาณที่หนึ่งจะไม่ค่อยผิด
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ถูกต้องครับ
แต่ส่วนใหญ่ที่เราจะจับมันได้เป็นสัญชาตญาณที่สอง
<laughs>
หรือสามหรือจับไม่ได้เลย
ก็ต้องมีการ detect สัญญาณให้ถูกต้อง
นะคะก็ต้องระวังต้องลองผิดลองถูก
ใช่
แสดงว่าครบทั้ง3คนแล้วไอดอลในชีวิตที่แบบว่าเป็นแบบอย่างของเราน่าสนใจนะคะ 3อย่าง3อย่างเป็น6แล้วเราเหลืออีก3เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
ดูที่ไหน
เบรก2เบรกนั้นเราคุยเรื่อง passion ใช่ไหมคะก็คือเรื่องของแรงผลักดันความนู่นนี่นั่นรวมไปถึงคนละ
ครับ อืม
ที่มีผลและอย่างอื่นเมื่อกี้ที่เราพูดกันไว้มันมีอะไรอีกไหมคะที่มีผลกับกร
inspiration แรงบันดาลใจอะไรเงี้ยครับ
มันเป็นสิ่งสำคัญนะ
ครับ
แรงบันดาลใจของคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช่
ที่จะทำให้วันนี้เราเป็นอย่างนี้ได้
ครับ
แรงบันดาลใจของกรคืออะไรคะ
คือส่วนตัวเนี่ยผมแบบว่าผมจะชอบไปเที่ยวแบบทั้งแบบว่าต่างจังหวัดทั้งต่างประเทศอะไรเงี้ยเพราะผมรู้ว่าคือหนึ่งเวลาเราไปเที่ยวเราได้แบบพักผ่อนด้วย
อือฮึ อือฮึ
อีกอันหนึ่งคือเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยเราจะได้แบบ มองย้อนกลับมาดูตัวเองอะครับ
ไปเที่ยวแล้วย้อนมาดูอะไรอะ
คือแบบเหมือนเวลาไปสมมติเราทำเราอยู่กับงานทุกวันอย่างเงี้ยเราก็จะแบบมองแบบว่ามุมเดิมๆเงี้ยเวลาแต่เวลาเราไปเที่ยวมันเหมือนเรามองกลับมาอีกด้านอีกมุมหนึ่งอะไรเงี้ย
มันในหนึ่งคือมันเหมือนมันได้ไปพักมันเปลี่ยนสายตา
ใช่ ใช่
แต่แสดงว่าการไปเที่ยวเราก็ไม่เอางานเราไปเที่ยวด้วย
ไม่แต่เราก็จะคิดงานอยู่ในหัว
พ่อหนุ่มเอ้ยพักมั่งแม่น้องเอ้ย
<laughs> คือบางทีเราไปเห็นอะไรเงี้ยมันแบบที่มันไม่เกี่ยวกันแต่มันก็เป็นแรงบันดาลใจได้อะไรเงี้ยครับ
มีที่เที่ยวไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมคะ
ถ้าจริงๆส่วนตัวชอบไปทะเลครับ
ชอบไปทะเล
ชอบไปทะเลชอบอยู่กับทะเลชอบแบบว่าแบบไปเกาะแบบเล่นเจ็ตสกี outdoor อะไรเงี้ยครับ
เล่นกีฬาเหมือนกัน
เล่นครับ
มีผลกับต้องว่าคนผู้ชายเล่นกีฬาหรือผู้หญิงเล่นกีฬามันมีผลนะเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์เรื่องของอะไรก็มีผลนะ
ครับ มันทำให้นี่ไงฮะเขาเรียกว่าอะไรเอนดอร์ฟินนะ
สารแห่งความสุขมันก่อเกิดนะคะมันก็เป็นพลังสร้างสรรค์เขาถึงบอกว่าหลายๆครั้งที่คนที่ประสบความสำเร็จเขาจะเป็นคนที่ทำกิจกรรม
ใช่ ใช่ ครับ
เล่นกีฬามันเกี่ยวกับไอ้พวกงานที่เราสร้างมาเยอะมากเคยไหมไปเที่ยวไหนแล้วแบบเฮ้ยอยากมีบ้านตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าเรามองมุมนี้ว่าจะเป็นแบบนี้เราเลยมาสร้างอย่างนี้ขาย
ใช่ ด้วยครับคือสมมติ คือแบบง่ายๆสมมุติเราไปเที่ยวเราอยู่โรงแรมเงี้ยครับแบบโรงแรมแบบก็พยายามไม่อยู่โรงแรมซ้ำเพราะก็แบบว่าไม่ชอบอะไรซ้ำๆอยากเห็นอะไรใหม่ๆพอเราไปเห็นแบบเอ้ยแบบห้องแบบนี้แบบมันก็ work ถ้าเราเอาปรับมาทำกับงานคอนโดเราหรือว่าแบบว่าแบบวัสดุแบบนี้แบบไม่เคยเห็นมาก่อนมาทำประตูก็ได้อะไรเงี้ยมันก็แบบได้ไอเดียอะไรเงี้ยครับโน่ครับ
อ๋อ มันก็เป็นแรงบันดาลใจบางอย่างที่มันเกิดขึ้นกับธุรกิจให้มันต่อยอดได้แล้วมีแรงบันดาลใจอย่างอื่นอีกไหมคะ
ใช่ ใช่ อีกอันหนึ่งคือเวลาผมจะทำอะไรทุกอย่างเนี่ยผมจะมีจุดหมายปลายทางตั้งไว้ในหัวก่อนนะสมมุติว่าแบบทำคอนโดอย่างเงี้ยผมก็จะคิดว่าแบบ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
เราคอนโดเราเริ่มจากกระดาษใช่ไหมฮะแต่ในหัวมันจะมีแล้วตอนจบมันอยากให้มันออกมาหน้าตาเป็นไงคือเหมือนเป็นฝันไว้ตอนปลายทางไว้ก่อนอะไรเงี้ยเหมือนแบบเหมือนเป็นวางโครงเพื่อเราจะได้เดินไปตามทางให้ถูกอะครับ
อ่าฮะ อือฮึ อ่าฮะ
นี่ครับ
เบื่อไหมคะ
ไม่เบื่อครับมันสนุกอะครับ
ทำอะไรก็สำเร็จแบบคือไม่น่าเชื่อว่าเคยสอบเลขได้3 เต็ม 30อ่ะ
ใช่
ไม่น่าเชื่อ
ไม่ผมต้องเล่ากับไอ้เรื่องตอน3เต็ม30เนี่ยนะกลับมาหาคุณพ่อตอนนี้อยู่ม.4
ถูก
จำได้เลยสาธิตปทุมวัน
อ่าฮะ
บอก ป้าครับสอบเลขได้3บอกโอ้ได้เกรด 3 อ๋อไม่ใช่ได้3บอกอ๋อได้คะแนน3ใช่บอกก็โอเคนะแบบ30ไม่ใช่ครับได้3เต็ม30
โอ้ยเก่งนะ โอ้แถวบ้านเลขได้ 10% เพราะฉะนั้นน้องๆหนูๆที่ดูทีวีอยู่ที่เคยคิดว่าเฮ้ยสอบตกว่าชีวิตจะพับไม่ต้องห่วงค่ะตัวอย่างของเรานั่งอยู่ตรงนี้
พอสอบครั้งต่อไปก็อ่านหนังสืออยู่แม่ก็เดินมานี่ทำอะไรบอกอ่านหนังสือสอบแบบวิชาอะไรวิชาเลขไม่ต้องอ่านเราอ่านไปก็ตกเอาเวลาไปอ่านอย่างอื่นด้วย
อ๋อแม่พูดเหรอ
ใช่
แม่ก็เป็นอีกวิธีคิดหนึ่งและความสำเร็จที่เกิดขึ้นมันเป็นแรงบันดาลใจในชีวิตด้วยป่ะ
ใช่ โอ้เป็นแรงมากครับเพราะว่าจริงๆแล้วคือพอเรามีความฝันใช่ไหมพอความฝันนั้นมันเป็นจริงแล้วมันสำเร็จเนี่ยมันก็คือแบบเหมือนมันเป็นแบบมันเป็นโล่ในใจเราเนี่ยบอกพอมันทำสำเร็จมันก็แบบเหมือนแรงขึ้นสำหรับทำอะไรต่อไปอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ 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 คือเรียกได้ว่าแรงบันดาลใจมันส่งต่อกลับมา
ใช่
คือ มองว่าจะทำอันนี้ตั้งจุดเป้าหมายปั๊บทำได้ปั๊บ
ใช่
เนี่ยคือแรงบันดาลใจแล้วพอสำเร็จแรงบันดาลใจนั้นจะกลับมาในรูปของความสำเร็จอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ กลับมา ใช่ที่เราแบบภูมิใจแล้วแบบแบบ เราก็ทำได้นะว่า
และคิดไหมคะว่าที่เราสำเร็จได้ทุกวันนี้เนี่ยเพราะอะไรนอกจาก9อย่างเนี่ย
ถ้าเราจะอยู่ชีวิตที่มีความสุขและประสบความสำเร็จเนี่ยคือเราอย่าไปสนความคาดหวังคนอื่นแต่ให้คาดหวังกับตัวเองว่าแบบในชีวิตเราต้องการอะไร มันจะมีศัพท์ฝรั่งที่บอกว่าแบบเป็นคำคมพูดว่าแบบ don't cry over spilled milk คืออย่าไปร้องไห้กับอะไรที่มันเอากลับมาไม่ได้มันคือเวลาเราเจอปัญหาเราโอเคเดินหน้าสู้กับมันอะไรเงี้ย
อ่าฮะ เราอย่าไปกังวลกับอดีตที่มันมากเกินไปแต่มองกลับไปว่ามันมีปัญหาที่ตรงไหนแล้วแก้ไขให้ถูกจุดแล้วเดินมันต่อไปข้างหน้า
ใช่ ใช่ทำปัจจุบันและอนาคตให้ดีที่กว่าใช่ครับ
ใช่ไหมคะทำปัจจุบันดีอนาคตข้างหน้ามันก็จะดีก็เป็นการพูดคุยที่เพลิดเพลินดีนะอ้อมเชื่อว่านะคะวันนี้เราคงจะได้รู้จักคุณกรณ์
ใช่ครับครับ
ณรงค์เดชในอีกมุมหนึ่งคนเรานะคะไม่ได้มีให้เห็นแค่มุมเดียว
ครับ
ไม่ได้มีแค่มุมนักธุรกิจที่มาดเนี้ยบแต่ในความเป็นตัวเองอ้อมเชื่อว่าสิ่งต่างๆมันหล่อหลอมให้คนคนหนึ่งเป็นแบบนี้แหละค่ะจะเป็นเรื่องของครอบครัวพี่น้องพ่อแม่ความชอบความรักอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ถ้าไม่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันอาจจะไม่เป็นเราแบบทุกวันนี้ก็ได้
ใช่ครับ
ค่ะแล้วอ้อมเชื่อว่าวันนี้นะคะสิ่งที่เราคุยกันน่าจะเป็นอะไรที่ทำให้ คุณผู้ชมได้ลองคิดดูว่าเอ๊ะแล้วถ้าเป็นเราเรามีแรงขับดันอะไรในชีวิตบ้างเรามีใครเป็นบุคคลตัวอย่างของเราบ้างหรือเป็นต้นแบบให้เราได้คิดนึกหรือว่าเรียนรู้อะไรจากเขาบ้างอ้อมเชื่อว่าหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นใน รอบๆตัวนะคะมันสอนอะไรได้ตลอดเวลาเหมือนอย่างแขกรับเชิญของเราวันนี้สิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวเขาครอบครัวพี่น้อง
ครับ
รวมไปถึงประสบการณ์ต่างๆตั้งแต่เด็กมันก็หล่อหลอมจนคุณกรณ์เป็นกรณ์อยู่ทุกวันนี้
ครับ
มีความสุขดีนะคะ
มีความสุขมากครับ
ถ้าคุณหาตัวเองเจออ้อมเชื่อว่าคุณจะมีความสุขและเดี๋ยวเรามาติดตามกันในครั้งต่อไปนะคะว่าบุคคลคนไหนที่เราจะให้คุณมาเดินตามก้าวย่างของเขาหรือดูว่าก้าวย่างของเขาประกอบไปด้วยอะไรบ้างและเผื่อเราจะได้นำมาใช้ในชีวิตค่ะเจอกันใหม่อีกที เดือนหน้าตอนนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณสำหรับ Toyota Yaris และก็โซดาช้างวันนี้อ้อมกับกรลาไปนะคะสวัสดีค่ะ